มาค่ะ มาอีกสูตรนะคะ นี่จะเป็นอันนี้นะที่เราลงไปก่อนหน้านั้นนะ มันไม่ใช่สูตรเดียวกันนะท่านผู้ชม เป็นคนละสูตรกันนะคะ ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหาสูตรใหม่ๆให้ท่านผู้ชมนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อ่านยาวก็ท่านผู้ชมอาจจะรำคาญนะ นี่จะเป็น2ตัวบนนะคะ เป็น4ชุดตรงเช่นกันนะ สูตรอันนี้อาจจะใกล้เคียงของเขานิดหนึ่งนะคะ สูตรอันนี้ก็รู้สึกว่าแต่ละท่านก็ฮิตกันมากเลย แต่ว่าที่ช้างเอามาใช้เนี่ยที่จะเอาประกอบ ไปเป็นหลักหน่วยนะคะก็เลยเอามาประกอบนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาประกอบนิดเอาหลักสิบก่อนนะคะ เอาหลักสิบ เลข5นะคะ เลข5บวกกัน2ครั้งนะคะ นี่ก็เป็นหลักร้อยบนนะคะ นี่จะเป็นหลักแสนนะคะ55บวก9ก็เป็น9ค่ะท่านผู้ชมเอา9มาวางค่ะ9บวก6นะคะไม่ใช่9บวก7นะคะท่านผู้ชม9บวก7ก็เป็น6ค่ะ แล้วก็หลักหน่วยนี้นะ รู้สึกว่าแต่ละท่านเขาก็ฮิตกันตัวนี้มาก แต่ว่า พี่ช้างจะเอามาประกอบเป็นหลักหน่วยบนนะคะ นี่ก็เป็น9นะคะ บวกนี้เป็น7ใช่ไหมคะ เป็น7เอา7มาวางก่อนนะคะ เอา7มาวาง แล้วก็เอา5ตัวนี้มาบวก7อันนี้นะคะ5ตัวนี้มาบวก7นะ เอามาวางฝั่งไหนดีฝั่งนี้ฝั่งนี้ ก็เป็น12นะเอา2มาวางฝั่งนี้ก่อนนะคะนี่เพื่อจะหาหลักหน่วยบนนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นเองว่าใช่หรือเปล่านะคะ มาจับคู่กันก่อน สูตรนี้จับคู่เสร็จแล้วนะ มาดูว่าเข้าตัวไหนบ้างนะคะ เข้าตัวนี้นะคะ เข้าตรงๆตัวนี้นะคะ สีไม่ค่อยเห็นชัดเลยเนาะ เอาสีนี้เลย สีนี้มันใกล้เคียงกับสีไหนเนาะ มันไม่เหมือนกัน รู้สึกว่าสองตัวบนพี่ช้างไม่ค่อยได้ใช้สีนี้นะท่านผู้ชมจำไว้นะ นี่ก็จะเป็น2ตัวบนนะงวดที่1นะมาเราดูงวดที่2กันค่ะ55นะคะ บวก0ก็ยังเป็น0ค่ะท่านผู้ชม0บวก7นะคะ ก็เป็น7ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ก็เป็น9ใช่ไหมคะ เป็น6นะ6อันนี้ก็เป็น5ค่ะท่านผู้ชม เอา5มาวางก่อนค่ะ แล้วก็เอา5มาบวก5อีกทีนะคะ ก็เป็น0ค่ะ เดี๋ยวเรามาจับคู่กันค่ะ จับคู่เสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เข้าตัวอันนี้เข้าตัวกลับอีกแล้วท่านผู้ชมไหม นะเพราะฉะนั้น อย่าไปใส่แต่ตรงๆนะคะต้องกลับเผื่อนิดหนึ่งค่ะ มาเรามาดูงวดที่4เองงวดที่3กันนะคะ ก็จะเป็น55นะ55บวก7นะคะก็เป็น7ค่ะท่านผู้ชม7บวก7ค่ะก็เป็น14นะคะเอาเลข4มาวาง แล้วก็อันนี้ก็เป็น2นี่เป็น2นะคะ บวกกันแล้วเป็น4นะคะเอา4มาวางก่อนค่ะ แล้วเอาตัวนี้มาบวกก็เป็น9นะคะ เอา9มาวางนะคะ เสร็จแล้วก็มาจับคู่นะ จับคู่เสร็จแล้วได้ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะคะท่านผู้ชม เวลา เลขที่พี่ช้างเน้นนะโซนมากที่จะออกย้อนหลังทุกครั้งเลยนะคะ แต่ว่าบางสูตรก็ออกทีเดียวเลยนะคะบางสูตรก็ไปออกย้อนหลังก็มีนะคะท่านผู้ชมมีหลายๆรอบมากเลย สองตัวบนสองตัวล่างนะคะ แล้วก็ชอบไปออกพัฒนาลาวด้วยนะคะพี่ช้างเพิ่งเน้นไปนะคะช้างเพิ่งเน้นไปที่ เพิ่งลงไปเมื่อตะวานนี่เองนะคะท่านผู้ชมที่เป็นเลขอะไรนะเลขสองตัว เลขสองตัวบนเดี๋ยวพี่ช้างให้ดูไปออกพัฒนาลาวแล้ว อ่ะเลขอันนี้ค่ะท่านผู้ชม ลองย้อนไปดูคลิปนะที่พี่ช้างพูดไปใช่หรือเปล่าพี่ช้างลงก่อนหวยพัฒนาลาวออกนะคะลงประมาณวันเมื่อตะวานี่เองนะคะ ลงประมาณน่าจะเป็นตอนเช้านะคะ ใช่แล้วค่ะประมาณตีห้า ตี 6อ่ะพี่ช้างลงแล้วก็เน้นนะ แล้วก็มาตรงกับสูตรอันนี้ใช่ไหมคะที่พี่ช้างเน้นนะไปออกหวยพัฒนาลาว เขาจะออก28หรือ82เนี่ยค่ะสองตัวบนของเขานะคะ แล้วเขาชอบไปออกมากๆเลยค่ะ3ตัวบนก็ช่างสองตัวบนก็ช่างชอบไปออกแบบ บ่อยมากเลยนะคะท่านผู้ชม ใน2-3ตัวเนี่ยไปออกหลายๆรอบเลยนะคะลองสังเกตดูดีๆ แล้วก็เวลาหวยไทยใกล้จะออกแล้วสรุปแล้วแบบนั้นก็ไปออกหวยพัฒนาลาวอีกก่อนที่จะหวยไทยจะออกนะท่านผู้ชมอีกวันสองวันนะหวยไทยจะออกนะเดี๋ยวก็ไปออกหวยพัฒนาลาวอีกแบบเนี้ยหลายๆรอบเลยที่ช้างสังเกตนะประมาณ10รอบน่าจะมีแล้วมั้งคะ เนี่ยเห็นไหมคะที่เน้นตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น2ตัวล่างเห็นไหมคะที่ช้างเน้นนะ2ตัวล่าง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสองตัวบนที่ลงงวดนี้ที่เน้นนะคะ ก็เข้าช้างถึงลังเลว่าตกลงเขาเป็นล่างหรือบนนะ ตัวนี้ก็เลยมันสับสนนะคะ มันเป็นแบบนั้นนะคะ ลองสังเกตดูดีนะ ที่พี่ช้างเน้นเน้นแล้วก็ไม่ออกนะ กลับมาออกย้อนหลังตลอดเลยที่สองตัวบนสามตัวบนนะคะ มีนะคะ เอามาเรามาคำนวณกันต่องวดนี้ หาว่าท่านผู้ชมสับสนอะเอาเลขเก่าๆเนี่ยมาใส่มาใส่ใส่ใส่แล้วก็กลับกันด้วยนะ ตามเลขเก่าๆก็แล้วกันนะบางท่านถ้าหาว่าสับสนนะคะ หาว่าคิดไม่ออกนะคะ อันนี้เท่าไหร่ เป็น9นะคะ เป็นเลข9 9บวก7ก็เป็น6ค่ะท่านผู้ชม เป็น6นะ นี่ก็เป็น9นี่เป็น8นะคะ นี่เป็น7ค่ะท่านผู้ชม เอา7มาวางก่อนค่ะ7แล้วก็บวก2แต้ม เห็นไหมคะทำไมพี่ช้างถึงเอามาวางนะคะ บวก2แต้มก็เป็น9ค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ หาหลักหน่วยนะ เรามาจับคู่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอา99แล้วก็จะเป็น67นะคะ69อ่ะ เข้าที่ โอ้ มาไม่ตรงเหรอเนี่ย ยังไม่ตรงอีกเหรอ อ่ะ เข้าที่ตัวกลับค่ะท่านผู้ชม ขนาดคนละสูตรแล้วนะ ก็ยังเป็นตัวกลับอยู่เลย ตัวที่ออกไปนั้นก็ยังเป็นตัวกลับเลยท่านผู้ชม คนละสูตรกันนะคะ มาดูงวดนี้จะออกตัวไหนบ้างเนาะ จะไปชนกับสูตรไหนบ้าง อ่ะ 0 0บวก9ก็เป็น9ค่ะท่านผู้ชม 9แล้วก็บวก7ก็เป็น6นะคะ เป็น6นี่ก็เป็น6นี่ก็เป็น6ใช่ไหมคะ ก็เป็น2เอา2มาวางก่อนนะ2บวก0ก็เป็น0นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาจับคู่ดูว่าไปชนกับคู่ไหนบ้างนะคะ มาท่านผู้ชมมาดู สูตรนี้เขาไปชนกับสองตัวล่างค่ะ เลขสองตัวล่างสูตรนี้นะคะ ชนกับเลขตัวนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาบนหรือมาล่างนะคะ ตัวนี้นะบางทีชนไม่มาก็มีนะคะ แต่ก็เราก็ต้องเอาตัวชนไว้ก่อนอยู่แล้วเนาะแล้วก็มาชนกับสองตัวบนสูตรอันนี้ เอ๊ะ อยู่ไหนละ สูตรนี้นะคะ ชนกับสูตรนี้นะคะ ออกตัวไหนกันแน่เนาะ แต่ความจริงเขาเด่น 2 เด่น 8 นะคะท่านผู้ชม แต่ทำไมมีตัวนี้ด้วยเนาะ แต่ก็เราก็เอาตัวชนเนี่ย เอาไปเน้น แต่ตัวนี้พี่ช้างไม่ได้เน้นเนาะ เน้นแต่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วแต่นะ เอาไปใส่บนล่างด้วยก็แล้วแต่นะท่านผู้ชม เอาไปใส่ข้างบนข้างล่างด้วยนะ อ่ะ เราก็เอาตัวชนไว้ก่อนนะคะ แต่ก็ตัวที่ไม่ชนนี่ก็หาว่าชอบก็เอานะคะท่านผู้ชมนะ ไม่ได้ว่ากันนะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ไม่งั้นถ้าเราจับคู่ ยังมีอยู่เนาะหลักสิบ ถ้าหากว่าเราไม่ชอบแบบจับคู่ไว้แบบนี้ ก็ยังจะมีหลักสิบบน หลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็หลักร้อยบนของเราที่เข้านั้น เดี๋ยวจะเอามาจับคู่กันนะคะ จะมีอีกสูตรที่ว่าหลักหน่วยหลักสิบเข้า แต่หลักร้อยไม่เข้านะ อีกสูตรหนึ่งเข้าหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยไม่เข้า เราก็เอาสูตรที่เข้ามาประกบกับสูตรที่เข้านะคะ ไอ้สูตรที่ไม่เข้าก็มี แต่ว่าหลักร้อยบนสูตรที่เข้ามาประกบกับสูตรหลักสิบกับหลักหน่วยนั้นนะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน สองตัวล่างตรง หรือว่าสองตัวล่างโต๊ดก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ขอให้โชคดีกันทุกท่านทุกคนนะคะ พูดผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ หลุดแล้วก็ต้องเข้าอยู่แล้วนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าหลุดตลอดไป ก็ต้องมีเข้าอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้โชคดี ขอให้เฮงตลอดปีนะคะ สวัสดีค่ะ